กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คงยงวันนี้เราขอเสนอก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสพร้อมวิธีทำน้ำซุปให้ใส รสชาติหอมหวานอร่อยกลมกล่อมแน่นอนไปชมกันเลยครับ และก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยก็อยู่ที่น้ำซุปนี่นะฮะ ส่วนประกอบของน้ำซุปจะประกอบไปด้วยน้ำเปล่ากระดูกเล้งรากผักชีกระเทียมจีนพริกไทยเม็ดหัวไชเท้าซีอิ๊วขาวเกลือน้ำกระเทียมดองและหัวกระเทียมดองและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำตาลกรวดจ้า เริ่มด้วยเราจะนำกระดูกเล้งไปลวกเสียก่อน1ครั้งนะจ๊ะเพื่อให้น้ำมันใสจ้า ใส่น้ำเปล่า5 ลิตรแล้วนำกระดูกเล้งที่ลวกแล้ว1 กิโลใส่ลงไปเลยจ้า รากผักชี5 รากกระเทียมจีน5 กลีบพริกไทยเม็ด1 ช้อนโต๊ะตำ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 แล้วใส่ผ้าขาวบางห่อให้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยนะจ๊ะเติมหัวไชเท้าหั่น1 หัวต้มทิ้งไว้1 ชั่วโมง จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว1 ทัพพีเกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมะนาวดอง1 ทัพพีหัวมะนาวดอง3 หัวน้ำตาลกรวด2 ช้อนโต๊ะเคี่ยวต่ออีก1 ชั่วโมงจ้า ส่วนประกอบวันนี้เราจะใช้เป็นน่องไก่หมักนี่นะฮะต้มสุกเรียบร้อยแล้วเปื่อยได้ที่เลยนะจ๊ะนี่นะเตรียมพร้อมจ้าเอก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 เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ส่วนประกอบอื่นๆที่เตรียมไว้ก็คือถั่วงอกนี่นะฮะแล้วก็ผักก็จะเป็นผักบุ้งนะจ๊ะนี่นะฮะเตรียมให้เรียบร้อยเลยจ้านี่นะ หั่นเรียบร้อยนะจ๊ะ และนอกนั้นก็ยังมีนี่นะฮะ กากหมูนี่นะฮะ ถ้าชอบนะฮะก็ใส่นะฮะแล้วก็ต้นหอมซอยนะฮะแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆแล้วแต่ชอบนะจ๊ะใส่ได้จ้า เราจะนำเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นหมี่แล้วแต่ชอบนะฮะลงไปลวกก่อนเลยจ้านี่นะลวกให้พอสุกก่อนนะจ๊ะ จากนั้นเราจึงจะใส่ผักนะฮะก็คือถั่วงอกแล้วก็ ผักบุ้งนะลงไปลวกต่อนะ นี่นะลวกให้สุกเลยนะจ๊ะนี่นะ ต้องเขย่าด้วยนะจ๊ะนี่นะเขย่าเขย่านะจ๊ะเพื่อให้มันเข้าๆกัน จากนั้นเราก็จะเติมเครื่องปรุงอื่นนะฮะนี่ฮะกากหมูใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็น่องไก่นี่นะใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำซุปเรียบร้อยเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใส รสชาติหอมหวานอร่อยกลมกล่อมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการทำอาหารง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอ๋อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บ หอมกุนชา